In the spring of 47, so the story it is told. Old John Sutter went to the millside, found a piece of shining gold. Well, he took it to the city where the world.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พัชระ ภูลเจริญภักดีนะครับลุงเอกบางโหลงคนบ้านนอกครับ เมื่อวานเป็นวันพืชมงคลนะฮะเป็นพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาฝัน ซึ่งพ่อหลวงร.10พระราชทานแก่คนไทยทุกคนโดยเฉพาะพี่น้อง ชาวนาเกษตรกรนะครับ แล้วก็ที่ มหัศจรรย์คือพระโคไม่กินข้าวนะครับอาจจะเป็นกังวล พระโคจะกังวลเรื่องข้าวเป็นสิบสิบปีหรือเปล่าอันนี้ ไม่มีใครสามารถเดาหรือทายใจพระโคได้นะครับแต่เป็นอันว่าพระโคไม่กินข้าวครับ ไม่กินข้าว10 ปีไม่กินข้าวค้างสต็อกก็ ถือว่า เป็นสิ่งสำคัญมหัศจรรย์ ในประเพณีแรกนาขวัญเมื่อวานนี้นะครับซึ่ง เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเป็นวันข้าวและชาวนานะครับ เรื่องราวที่เคลือบแคลงสงสัยของชาวนาเกษตรกร คือเรื่องราวของคุณศรีสุวรรณจรรยาเจ๋งดอกจิกและอธิบดีบางคน เวลาก็ผ่านไปเนิ่นนานแล้วไม่รู้ว่าท่านปปป.ท่านปปช.ท่านปปท.ซึ่งทั้งปปช.ก็มีกำลังพลมากมายปปท.ก็มีลี้พลมากมาย3ป.ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ ไม่รู้ว่า ตรวจสอบสอดสวนสืบสวนเรื่องราวของ สิ่งที่เจ๋งดอกจิกกับศรีสุวรรณจรรยา พูดปรากฏต่อสื่อสาธารณะในที่ฐานะนั้น ทั้ง3หน่วยงาน ได้สืบสวนสอบสวนตรวจสอบไปถึงไหนอย่างไรรวมทั้งกระทรวงเกษตรด้วยนะครับ จริงๆแล้วเราอยากได้ฟังเสียงกระทรวงเกษตรแถลงทุก2 อาทิตย์ก็ยังดีว่า เรื่องที่คุณเจ๋งดอกจิกพูด คุณศรีสุวรรณจรรยาพูดมันเป็นเช่นใดอยู่ในขั้นตอนไหนนะฮะใครรับผิดชอบใครเป็นกรรมการ และในส่วนของปปช.ก็ควรจะมาแถลงด้วยนะครับเพราะอีตอนที่ ไปควบคุม เจ๋งดอกจิกในทำเนียบมันอึกทึกคึกโคมคึกครื้นมิใช่น้อยนะฮะ ทั้งที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาลและมีในทำเนียบมีนายตำรวจยศพลตำรวจโทนะครับ เป็นผู้บัญชาการประจำทำเนียบรัฐบาล มันแปลกดีนะ มันแปลกดีนะมันแปลกไหมครับ แต่หลังจากการควบคุมตัวเจ๋งดอกจิกจนป่านนี้ เวลาผ่านไปกี่วันแล้วครับท่านปปช.ท่าน3ป.ท่านปปท.และผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง นะครับเมื่อวานนี้ วันจรดพระนางคันแรกนาฝัน เหลืออีกไม่เท่าไหร่ก็จะวันข้าวและชาวนาในเดือนมิถุนายนนะฮะ เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ย หน่วยงานกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง ต้องพิสูจน์ความจริงให้เห็น ว่าใครผิดใครถูกชั่วดีทีห่าง เป็นอย่างไรครับเพราะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ผล เกิดแต่เหตุครับ เหตุดีผลดีครับ ทุกอย่างมีเรื่องราวพิสูจน์ได้ทั้งทางนิติวิทยาศาสตร์ประจักษ์พยานพยานหลักฐาน เอกสารการตั้งสมาคมบางคณะบางก๊กบางพวกบางหมู่บางเหล่า บริษัทที่มาซื้อขายข้าวกับกวนชาวนากลุ่มโน้นกวนนี้บางกวนบางกลุ่มบางหมู่บางเหล่า มันสามารถพิสูจน์ได้โดยเส้นทางเงินนะฮะ ใครเป็นสามีภรรยาใครก็พิสูจน์ได้ โดยการจดทะเบียนสมรส จะเป็นสมรสครั้งที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ เพราะ ประเทศไทยเป็นนิติรัฐ ถ้าหากจะกล่าวอ้างว่าเป็นสามีภรรยาก็ต้องมีการจดทะเบียนนะครับ การกล่าวอ้างเป็นสามีภรรยา ก็ต้องมีการแสดงบัญชีทรัพย์สินต่อ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมิชอบหรือปปช.นะครับ ดูเส้นทางการเสียภาษีของบางคนบางหมู่บางพวกนะครับ ความร่ำรวยความเป็นเศรษฐีก็ดูโดยจากเส้นทางเงิน ย้อนลงไป ไม่ต้องมากนะครับไม่ต้องถึง10 ปีเอาแค่9 ปี ก็จะรู้ว่าชั่วดีถี่ห่าง นางมารร้าย หรือผู้ดี หรือการกินีหรือคังคุใบหรือคังคุบาลอันนี้ดูกันได้นะครับผมพูดถึง เรื่องคนดีและคนไม่ดี ซึ่ง เราก็เชื่อมั่นในขบวนการของปปชนะฮะผมเชื่อนะครับเชื่อปปช ผมเชื่อปปท และผมก็เชื่อ3ปด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่ผ่านไปเนิ่นนานเนี่ยอย่างน้อยก่อนถึงวันข้าวหรือชาวนา ก็ควรจะมีเรื่องให้ ชาวนาได้รับรู้ว่า เรื่องที่ศรีสุวรรณจรรยากับเจ๋งดอกจิกมาเผยแพร่ต่อสื่อนะ ไปถึงไหนอย่างไรมันเท็จมันจริงใครผิดใครถูกนะฮะ เพราะเรื่องนี้มันมีผลต่อประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเพราะชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะฮะ พระหลวงร.10ก็เสด็จทรงเป็นองค์ประธาน ในงานวันพืชมงคลครับอันนี้ถือว่า พระหลวงร.10ท่านใส่ใจทุกสุขของชาวนาเกษตรกรทุกมิติครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านปปชที่เคารพยิ่งท่านปปทที่เคารพยิ่ง ท่าน3ปที่เคารพยิ่งครับ ทำความจริงให้ปรากฏท่านหน้าพับผ่าเถอะ ให้มันรู้ไปเลยว่า เจ๋งดอกจิกพูดจริงหรือไม่ศรีสุวรรณจรรยาพูดจริงหรือไม่ ใครผิดใครถูกผมไม่ได้เชื่อนะครับแต่เป็นการตั้งคำถามว่า เรื่องนี้ ไปถึงไหนเพราะว่าปัจจุบันมันมีเรื่องอัคคีภัย มีเรื่องสังกะสี แคดเมียมมากบนะฮะหรือแม้กระทั่งล่าสุดเรื่อง อัคคีพิฆาตที่มาบตาพุธระยอง เพราะว่าอะไรฮะสิ่งที่ผม ทราบจาก อาจารย์ยักษ์ก็ดีหรือการปฏิบัติหน้าที่ ฐานะรัฐมนตรีเกษตรของพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะเนี่ย พรรคการเมืองที่น่ากลัวคือพรรคขุนนางกังฉินบางคนบางประเภทนะฮะ พรรค ข้าราชการประจำ บางคนบางประเภทบางกูบางหมู่บางก๊กบางกวนบางเหล่านะครับ ซึ่ง 2517 เนี่ยเรื่องราวไม่ดีเรื่องราวของเปรตอุตพิษ ทางการเมืองทางการบริหารทางการทุจริตมันเพิ่มขึ้นสลับซับซ้อนนะฮะ หัวไม่ส่าย หางไม่กระดิกนะครับ เหตุดีผลดีนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องสัจธรรม โดยทั่วไป เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรามีกฎหมาย ไว้หมดเลยนะฮะทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย เราจะทำยังไงเพราะเราประเทศไทยเราเป็นนิติรัฐนะฮะเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ย ถ้าศรีสุวรรณจรรยาหรือเจ๋งดอกจิก แสดงข้อความเป็นเท็จหรือไม่จริงเขาก็จะต้องถูกดำเนินคดีครับอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะฮะคือเป็นกำลังใจให้ทั้งเจ๋งดอกจิกเป็นกำลังใจให้ศรีสุวรรณจรรยาเป็นกำลังใจให้ปปทเป็นกำลังใจให้ปปป เป็นกำลังใจให้ปปทได้พิสูจน์ความจริงนะฮะ ความจริง ที่ทั้งหน่วยงานทุกหน่วยงานความจริงที่คุณศรีสุวรรณมีอยู่ในมือความจริงที่คุณศรีสุวรรณมีอยู่ในมือผมไม่เข้าข้างใครนะครับ เป็นการตั้งคำถามว่า เวลาผ่านไปนานแล้ว เรื่องนี้ไปถึงไหนแล้วผมก็เชื่อว่า นายกนิดเนี่ยต้อง เป็นกำลังหลักนะฮะ ทำไมไหวจริงๆก็ต้องฝากไปถึง หัวหน้าอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย จนกระทั่งถึงลุงโทนี่เลยต้องช่วยประชาชน ช่วยชาวนาให้เขาลืมตาอ้าปากได้ นะฮะอันนี้สำคัญที่สุด จะลืมตาอ้าปากได้ก็ต้องอยู่ในขบวนการในสังคม ที่เป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายเมล็ดพันธุ์การซื้อขายข้าวระหว่างชาวนากลุ่มนู้นกลุ่มนี้มันสืบกันได้ครับมี สมาชิกสภาสูงเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างไหมบางคนไหม มีอดีตนักโทษในคราบสวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหม มีอดีตนักการเมืองระดับผู้ช่วยรัฐมนตรี มาเกี่ยวข้องด้วยไหมมีสุนัขขี้เลื้อนอย่างที่ลุงโทนี่ว่าไว้ไอ้แม็กอะไรเงี้ย มาเกี่ยวข้องด้วยไหม เรื่องนี้ต้องร้อนถึงคุณโอ๊คผู้เชี่ยวชาญเรื่องสุนัข เรื่องนี้ต้องร้อนถึงคุณลุงโทนี่ซึ่งมาเปิดเผยเรื่องไอ้แม็กครับผมเองก็ต้องหวังพึ่ง ลุงโทนี่เนี่ย กำจัดไอ้แม็กเนี่ยนะฮะไอ้แม็กในวงการข้าวและชาวนา เป็นเหลือบเป็นลิ้นเป็นไรเป็นมอด ที่ทำลายชาวนาให้อ่อนแอ อันนี้คือภัยร้ายครับ ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างเพิ่งผ่านวันพืชมงคลมาได้วันเดียวนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงมีความสุขกับการทำงาน เบิกบานกับการต่อสู้และขอให้ชาวนาจับจ้องผลการทำงานของปปช.ปปท. 3 ป.อย่ากระพริบตาครับในเรื่องที่เจ๋งดอกจิกกับศรีสุวรรณจรรยาและ 40 บางคน กำลังจะพิสูจน์ให้สังคมได้เห็นครับขอบคุณครับ คนก็คนทำนาภาษาคน คนกับควายทำนาภาษาควาย คนกับควายความหมายมันลึกล้ำลึกล้ำทำนามาเนิ่นนาน แข่งขันการงานมาเนิ่นนาน สำราญเรื่อยมาพาสุขใจไปเถิดไปพวกเราไปเถิดไป แล้วแบก อะไรนะแบกคันไถไปทำนานะครับก็ ขอบคุณพระโคพอพระโคเพียงนะครับเมื่อวานเป็นวันพืชมงคลนะฮะ ที่ขอบคุณ เพราะพระโคพอพระโคเพียง ไม่กินข้าวครับ ก็เป็นนัยยะที่ว่าแม้แต่พระโคยังรู้ทัน รู้ทันอะไรก็ประชาชนก็ต้องไปรู้ทันกันเองนะครับก็ถือว่า สำนึกในบุญคุณของพระโค พอพระโคเพียง และ รวมทั้งกระบือและควายที่ เป็น สิ่งที่มีบุญคุณในการทำนาของชาวนาเกษตรกรนะครับใน หลายร้อยหลายพันปีที่ผ่านมา แต่ว่าเพลงเมื่อสักครู่นี้คนกับควายเราร้องมาประมาณ40กว่าปีที่แล้วนะ50ปี เพราะว่ามันเป็นการ คิดถึงบุญคุณโคกระบือครับแต่วันนี้ผมเองต้องขอบคุณ พระโคพอพระโคเพียงนะครับที่ มีอัจฉริยภาพในการเลือก รับประทาน อาหารนะฮะ ขอบคุณครับก็เป็นกำลังใจ ให้ชาวนาเกษตรกรนะฮะเป็นกำลังใจให้ทุกคนตั้งตารอคอย เรื่องราวของศรีสุวรรณจรรยากับเจ๋งดอกจิกคิดว่าอาจารย์พีรพันธ์ก็คงจะรอคอยเหมือนกับผมนะครับก็เป็นกำลังใจให้ ชาวนาเกษตรกรทุกคนอีกไม่กี่วัน ก็จะถึงวันข้าวและชาวนาครับ ชาวนาก็มีความหวังอยู่ที่การพิสูจน์ความจริงของปปช. ปปป. ปปท.และกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งนายกนิดเศรษฐาทวีสินครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ